สวัสดีครับ พบกันอีกคลิปหนึ่งครับกับเว้าไปเรื่อยตามประสาครัวไท ยโสมื้อนี้ก็สิมาเกี่ยวกับเรื่องหมูหมูอีกแล้วครับ คนเฮ็ด ไอ้คอกหมูเลี้ยงหมูนะครับก็ธรรมดามื้อนี้สิมาฉีดธาตุเหล็ก ครับผม เข็มสองหนึ่งซีซี อายุสิบสามสิบสี่มื้อครับผม เข็มแรกผมฉีดตอนสามมื้อแรก เข็มหนึ่งซีซี ครับ พออาทิตย์หนึ่ง ผมก็ขีดฉีดค่าตัวซ่าน นี่กับวิตามินคือกันบ่ายมือนี่ครบสิบสามสิบสี่มื้อผมก็มาฉีดธาตุเหล็กอีกหนึ่งซีซี ครบบางคนเพิ่นก็ฉีดเที่ยเดียว แต่ว่านี่ผมแบ่งฉีดเป็นช่วงระยะเอาครับให้มันสามารถซึมซับเข้าไปแล้วก็ รับร่างกายทีละช่วงช่วงของร่างกายอย่าให้มันรับตูมเดียวครับให้มันทยอยรับรับเรื่อยๆครับ อันนี้เป็นมันเป็น วิธีของผมด้วยครับแล้วแต่ไผสิไว้ใส่ ต่างคนต่างไอ้เขาเรียกว่ามี ความคิดมีแนวทางในการไอ้ จัดการเกี่ยวกับยาแล้วแต่คนครับอันนี้ผมก็จัดการตามที่ ความคิดผมว่าน่าจะเป็นนะครับ ไอ้ธาตุเหล็กนี่ครับมันเป็นอ่าเขาใส่สำหรับป้องกันและรักษาโรคขาดธาตุเหล็กครับของหมูน้อยพอเกิดมาบางตัวก็บ่สมบูรณ์ ขาดขาดธาตุเหล็กบ้างคนละหน่อยบ้างเนาะบ้างบ้างอันนี้เอาของไปเสริมมันครับ นี่ครับผมก็สิมาพาเฮ็ด ให้เบิ่งครับแต่คนก็เฮ็ดเป็นแล้วครับแต่ว่าผมก็ อยากเฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดคลิปคนว่าเราฮู้ก็เลยฮู้นะครับผมนะ ผมก็ฉีดตัวหนึ่งซีซีก็ดูดไป ลักษณะภายนอกของธาตุเหล็กจะเป็นสีดำเลยครับนี่ถ้าถ้าบ่มีฉลาก ธาตุนั้น ลักษณะภายนอกสิเป็นสีดำที่เห็นครับ ต่อมานะหมูหน่อย เหยื่อตัวแรก ผมสิจับหู ครับ ขยับนิดนะอ่า แข็งแรงแข็งแรงไป ตัวที่สอง คอกนี่สิบสี่ตัวครับเหลือออกสิบหกเหลือสิบสี่ จำหน่ายไปสอง ครับ มาตัวที่สองเหยื่อตัวที่สองมา อย่าอย่าดิ้น นิดหน่อยนิดหน่อย หมดกัดหมดกัดอ่า กะสิประมาณนี้ครับผมขอบครับที่ขอบคุณครับที่รับ ชมและก็ติดตามติดตามช่องครัวไท ยโส ช่องน้อยๆแน่เด้อครับผมขอบคุณครับ